สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ้านแอนพาเพลินคนอุดรนะคะ สวัสดีค่ะ อบอุ่นมากๆเลยค่ะ FC แฟนเพจมาเต็มบ้านเลยค่ะ ทุกท่านจ๋ามาเต็มบ้านเหมือนเดิม มาไกลมากคือมาจากไหนคะ ชลบุรีนะคะ ทุกท่านจ๋านะคะ แล้วก็อุดรธานีก็มีอำเภอเพนก็มา เขตสกลนครก็มาชัยภูมิก็มี นี่ชัยภูมินะคะ คุณแม่มาจากชัยภูมินะคะ แล้วก็คุณแม่ก็มาจากชลบุรีนะคะ เดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศที่บ้านแอนพาเพลินคนอุดรจ้า อบอุ่นมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะแอดมินโจ แอดมินโจสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> เขาไม่อยากจะเล่นกล้องด้วย มาเป็นรถตู้เลยใช่ไหมแม่คะนี่บรรยากาศนี่นะคะ ทุกท่าน มาเป็นรถตู้มาเป็นครอบครัวมา แม่ตั้งใจจะมาเที่ยวที่อำเภอบ้านดุง หรือว่าตั้งใจมาหาลูกคะแม่คะ
ตั้งใจมาหาน้องแอนเลยค่ะ
อ๋อย
ตั้งใจมาหาเลยตั้ง
จากชลบุรีโดยเฉพาะเลยใช่ไหมคะแม่ อุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นดีใจขนลุก
เยนี่ตั้งใจมาหา ค่ะ ตั้งใจมาหาหมดทุกคนค่ะ
ตั้งใจมาหาหมดทุกคนเลยนะคะ มาหลากหลายจังหวัดมารวมกันนะคะ วันนี้ก็วันเสาร์นะคะ ทุกท่านจะยินดีต้อนรับทุกบ้านทุกหลังนะคะ เกี่ยวกับบัญชีอัปเดตข้อมูลการรับเงินกับ Facebook นี่แหละ คือมันสำคัญมากๆเลยค่ะ ทุกท่าน นี่ของฝากก็มีเยอะนะคะ ขอบพระคุณมากจากใจจริงค่ะ ของฝากมีเยอะเลยนะคะทำไมต้องมีคนมาหาแอนทำไมต้องมีคนมาหาแอนถ้าคุณเล่นโทรศัพท์ หรือเปิดโหมดมืออาชีพกับ สร้างรายได้กับ Facebook พอถึงยามนั้นคุณจะรู้เอง เอ๊ะทำแบบไหนอย่างไรถึงจะได้เงินในอากาศ ทำแบบไหนถึงจะได้เงินกับ Facebook ต้องเริ่มต้นแบบไหนอย่างไร นี่มันจะเกิดความคิด นี่ ถ้าทำแล้วมันบอกว่าให้อัปเดตบัญชี ตั้งค่าบัญชีการรับเงินกับ Facebook ต้องมานี่แล้วล่ะ หรือถ้าเขาบอกให้เชิญตั้งค่า แต่ให้ลูกให้หลานให้คนในครอบครัวทำให้ ไม่ได้ ไม่สำเร็จ ชื่อนามสกุลไม่ถูกต้อง ใส่มั่วซั่วสเปสปะ ผิดเพี้ยน ต้องแก้ไขอย่างนี้แหละ แอดมินกำลังจะทำให้นะคะ หนักมากสำคัญมาก ปัญหาเล็กๆนิดเดียวแต่ว่ามันเป็นปัญหาใหญ่มากเลยนะทำแล้วได้เงินในอากาศจริงๆทำแล้วได้เงินกับ Facebook จริงๆนะคะ ทุกท่านจ๋าไกลเท่าไหร่ก็ยังมี FC มาหลากหลายทั่วสาธารณทิศ <laughs> ตื่นเต้น สารทิศทั่วโลกเลยค่ะ หลากหลายจังหวัดมารวมกันที่บ้านแอนพาเพลินคนอุดรนะจ๊ะ อบอุ่นจริงๆค่ะทุกท่านจ๋า อบอุ่นมาก อบอุ่นมากๆ แล้วก็ตั้งค่าให้แล้วเรียบร้อยเสร็จสมบูรณ์นะคะ แล้วก็จะตรวจสอบให้กับคุณแม่อีกนะคะ ที่มาจากชลบุรี เพิ่งจะมาถึงเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวจะตรวจสอบโทรศัพท์ ตรวจสอบบัญชีว่ามันผิดตรงไหน มันจะเหมือนกับคำว่าเส้นผมบางตา เส้นผมบางตาแล้วทำแล้วเหมือนกับว่ายกภูเขาออกจากอก สบายใจ ถ้าแอนพาเพลินคนอุดรหรือแอดมินโจทำให้แล้วสบายใจค่ะ ตั้งค่าบัญชีแล้วเหมือนกับว่าเราไปสมัครงานต้องมีเอกสารข้อมูลส่วนตัวเรานะคะ ที่อยู่เบอร์โทรอีเมล แล้วก็ธนาคารบัญชีหมายเลขนี่แหละนะคะ เหมือนว่าเราจะไปสมัครงานทำงานที่ไหน ถ้าสำเร็จแล้วความขยันของคุณมีเยอะคุณก็จะได้โบนัสนั่นแหละค่ะ ทุกท่านจ้าโอเคค่ะ ติดขัดปัญหาการสร้างรายได้กับ Facebook แอนพาเพลินคนอุดร ยินดีให้คำแนะนำยินดีช่วยแก้ไขนะคะ ทุกท่านจ้า รักทุกท่านนะคะ บ๊ายบาย สู้ๆปังๆจ้า ขยันทำผลงานเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะทุกท่านจ้า เฮงๆปังๆยิ่งๆขึ้นไปจ้า ตั้งค่าอัปเดตบัญชีแล้วไปลุยเด้อทำผลงานตัวเองเด้อ ท้อได้แต่อย่าถอยถอยได้นั่นก็คือถอยป้ายแดงจ้า ปังๆจ้า